มาแล้วครับมาแล้ว เบ็ดซิ่งของเราโอ้โหภาพไม่สวยเท่าไหร่ครับขออนุญาตนะครับแก้มเต็มๆสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมน้าตั้มเบ็ดซิ่งเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เนื่องจากว่าไฟดับนะครับผมก็เลยมีโอกาส พาเจ้าต้นตำรับนะครับผม มาเช็คหมายนะครับหรือว่ามาหยกปลาช่อนในนาข้าวเนี่ยนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับนะต้องมาลองกันครับเพราะว่า ทางบ้านผมนี่ข้าวยังไม่ค่อยออกรวงนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน นี่ครับนะ ตัวนี้คือตัวต้นแบบเลยนะครับ ที่ทำให้นาได้ใช้กันทุกวันนี้คือตัวนี้เลยนะครับตัวต้นแบบเลยต้นฉบับเลยนะครับ เป็นตัวต่อยอดมาจากรุ่นเงี้ยงรุ่นใบมีดนะครับเงี้ยงใบมีด ตัวนี้เป็นตัวเงี้ยงล็อกนะครับนี่ มาดูความคุ้มค่านะครับผมเก่ามากครับผมใช้มา 4-5 ปีอย่างต่ำครับผม เนี่ยครับ สบายสบายครับขึ้นสนิมแต่ยังคมมากครับดูเกาะมือตึกตึกเลยแน่นมาก ไปเดี๋ยวมาติดตามชมครับข้างหลังจะมี ไซส์สวยๆให้นานาได้รับชมกันหรือเปล่านะครับผมมาเดี๋ยวขออนุญาตเกี่ยวเหยื่อแป๊บนึงครับผมไปเดี๋ยวรอชมผลงานกันเลยครับ โอ้ยหลุดโอ้ย ลงน้ำไปเลย โอ้โห หลุดครับเมื่อกี้ตัวเบลเลอร์เลย <laughs> รีบวัดไปหน่อยครับนะเมื่อกี้ลืมส่งไปครับตื่นเต้นไม่ได้ออกหมายนาน โอเคครับได้ผลได้ผลมาเดี๋ยวติดตามกันต่อครับ มาแล้วครับมาแล้ว เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม <laughs> นี่ครับ เบ็ดซิ่งของเราโอ้โหภาพไม่สวยเท่าไหร่ครับขออนุญาตนะครับแก้มเต็มๆดูครับ บอกแล้วความคุ้มค่าวัดทีเดียวปึ๋งเลยครับผม โอ้โหสะบัดเขียดหลุดไปเลย เดี๋ยวผมจะ ลองไม่ใช้เขียดสดดูจะลองใช้เหยื่อปลอมดูนะครับนี่ อีกหนึ่งตัวครับแก้มเต็มๆนะขออนุญาตเก็บครับผม